สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับผมสำหรับ EP นี้นะผมก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับผมที่รู้สึกตื่นเต้นนะครับผมสำหรับผมนะครับ ก็ เตรียมตัวนะครับผมต้อนรับนะครับผมสมาชิกใหม่นะครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับผมจะเป็น American Bandog นะครับผมเพศผู้นะครับผมตอนนี้กำลังเดินทาง มานะครับผมอีกสักพักนะครับผมน่าจะถึงนะครับผมตัวนี้จะเป็น Bandog นะครับผมไซส์ XXL นะครับผมเป็นพ่อแม่น่าจะใหญ่มากนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับผม100 โลขึ้นนะครับผมก็ นำมาพัฒนานะครับผมแล้วก็ มาเติมนะครับผมส่วนที่ขาดนะครับผมเรื่องกระดูกเรื่องความสูงเรื่องใหญ่ นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับ เด็กตัวนี้นะครับผมตัวนี้ชื่อ คำแพงนะครับคำแพงนะครับผมก็เป็นชื่อแบบฟังแล้วสบายๆนะครับผมออกพื้นๆนะ เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าเด็กๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับรอสักครู่นะครับ ครับผมก็มาดูนะครับผมก็สำหรับตัวที่บอกนะครับผมก็น้องมาถึงแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมก็คือ เจ้าคำแพงนะครับผมตั้งชื่อว่าคำแพงนะครับผม ก็เป็นเพศผู้นะครับผมอายุ4 เดือนนะครับผมเป็น American Bandog นะครับผมถือว่าเป็นไซส์ XXL นะครับผมก็ถือว่า เป็นว่าที่นะครับผมสำหรับพ่อพันธุ์นะครับผมสำหรับทางคอกนะครับผมเพื่อ พัฒนานะครับผมกันต่อๆไปนะครับผมก็ รอติดตามชมแล้วกันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรดีหรือไม่ดีนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าตัวนี้นะครับผมมันจะสวยมันจะหล่อแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับ ครับผมก็อยู่ในกรงเรียบร้อยแล้วนะครับแผ่นแผ่นแผ่น นี่เป็นไงบ้างครับผม หล่อไหมครับดูอุ้งขานะครับผม ตัวนี้จะเอกลักษณ์นะครับผมเป็นสีนะครับผมสีแฟนซีนะครับผมเป็นสีแฟนซีนะครับผมหน้าอกขาวนะครับผมหัวขาวนะครับผมแล้วก็มี ตาข้างหนึ่งนะครับผมออกสีน้ำตาลนะครับผมส่วนตาข้างหนึ่งนะครับผมขนตาสีขาวนะครับผมถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ นี่เป็นไงครับผม ก็ถือว่า React เขา ก็ยังมีกลัวอยู่นะฮะนี่ ยังมีกลัวพี่ๆอยู่นะครับ พี่ๆนะครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าห้าวอย่าห้าว คำแพง เนี่ยนะครับผม ไม่เอาเดี๋ยว ตัวนี้จะเป็นกรงเก่านะครับผมที่เจ้าของเก่านะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมพี่ต้อมนะครับผมพิทบู สัตหีบนะครับผมก็ตอนนี้สั่งพื้นกรงมาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือผมทำเป็น พื้นไม้ให้น้องไปก่อนนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้4 เดือนนะครับ4 เดือนเบลอเลยนะครับดูกระดูกขานะฮะดูกระดูกขาแน่ยืนแล้วครับโชว์แล้วฮะ แน่ รู้หน้าที่ด้วย ดูประจูครับประจู ประจูโอ้โหประจู คำแพงไม่เอา ก็ลงรถแรกๆก็ถือว่าแบบหมอบเลยนะผมก็ถือว่ากลัวมากครับผมกลัวพี่ๆนะครับผมแล้วก็พี่ๆก็ยังไม่ต้อนรับเท่าไหร่นะครับ แน่นะครับผมก็ กรงแรกนะผมคัพเค้กการเนอร์นะครับผม กำไลซันเดย์แล้วก็ฮันนี่นะครับ ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ ก็ส่วน react ของเขานะผมก็ถือว่ายังกลัวๆอยู่นะครับผม reaction ของเขานะผมก็กังวลนะครับผมกับสถานที่ใหม่นะครับ สำหรับการรับน้องหมามาใหม่นะครับผมแนะนำนะครับผมไม่ควรนะครับผมไม่ควรปล่อยนะครับผมให้เขา วิ่งเล่นลงกับพื้นเลยนะครับผมแล้วก็ แนะนำให้ขังไว้ก่อนนะครับผมสักพักนะครับผมอย่างน้อยสัก 5-6 วันนะครับผมให้เขาปรับอากาศนะครับผมให้เขาปรับอากาศแล้วก็ปรับสถานที่นะครับผมความคุ้นเคยนะครับผมบางทีอากาศไม่คุ้นจมูกหรือว่าสถานที่นะครับผม มันไม่ถูกกลิ่นกับตัวเขานะครับผมเขาปรับไม่ทันนะครับผมเขาอาจจะป่วยได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะผมไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมว่าที่พ่อพันธุ์นะครับผมอเมริกันแบนด็อกนะครับผมตัวนี้นะครับผมหน้าอกขาวนะครับผมเนี่ยครับหน้าอกขาวขาเนี่ยขาวข้างหนึ่งนะผมน้ำตาลข้างหนึ่งนะผมแล้วก็มีถุงเท้านะครับผมหางดอกนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะผมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับ EP หน้านะผมว่ากันใหม่นะครับผมสำหรับ EP นี้นะผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ